วันนี้นะคะอยู่กับช่องโอปอ Channel นะคะ วันนี้ก็ มาทำบุญนะคะ เมื่อกี้ไปทำบุญที่วัดหัวลำโพงนะคะ แล้วก็ตอนนี้มาแจกข้าวนะคะทำข้าวกล่องมาแจกนะคะ ทำข้าวกล่อง มาแจก คนนะคะ พวกที่เขาแบบว่าไม่มีข้าวกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้มาแจกข้าวที่อนุสาวรีย์นะคะ ทุกคน มาทำบุญค่ะ มาแจกข้าวที่อนุสาวรีย์นะคะ
เอาคนละสองกล่องนะคะ
อันนี้ช้อน โอเคค่ะ
เราเดินไปกรอกน้ำ
อ๋อ
ที่เบา
ช่วยเขาแล้วพี่ครับ
อันนี้ค่ะ ค่ะ ไปค่ะแจกต่อนะคะ
เอากี่กล่อง สองกล่องไหม ไม่มีแล้วเนาะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปแจกตรง วงเวียนอนุสาวรีย์กันต่อนะคะ โอเคค่ะ เราจะไปแจกต่อนะคะ ตรงวงเวียนนะคะ วงเวียนอนุสาวรีย์นะคะ มาทำบุญค่ะ เก็บร้านเสร็จเลิกงานก็ ทำข้าวกล่องมาแจกนะคะ เป็นข้าวผัดนะคะ พอดีที่ร้านเปิดร้านอาหารนะคะ ทำบุญแบบนี้นะคะ ก็คือรู้สึกว่าสบายใจมาก เมื่อกี้ก็ไปทำบุญลงศพมานะคะ ที่หัวลำโพง เดี๋ยวเราไปแจกด้านนู้นกันเถอะค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอุ้ยเต้ยกูจะตกเนี่ย สองอันนะ
นี่นะคะ
โอเคค่ะ นู่นไปเดินตรงนู้นไงต้า อันนี้ก็จะเป็นอนุสาวรีย์นะคะ
ครับ
อนุสาวรีย์ แต่มันจะเป็นมืดนิดนึงย้อนแสง เอาข้าวมาแจกค่ะ
พี่เอาขอเนี่ย
ช้อนค่ะ โอเค
คุณป้าเอาข้าวไหมครับ
ตอนนี้เป็นเวลา ตี 4:48นะคะแล้วก็มาแจกข้าวนะคะ มาแจกข้าวกล่องค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไปแจก
พี่เอาข้าวไหม
ฝั่งนู้นต่อนะคะ โอเคค่ะ
ขอพี่ของ
ไปเอาช้อนก่อนนะ ว่าไงพวกแม่ทำไม่ผิดเหรอ
ไม่เอา
ฮะ
เลยแค่ห้ากล่องเอง เหลือห้ากล่อง
อะไร
แต่พี่มันก็ไม่กล้าขี่
ฉี่เหรอ
ไปเอา มีอยู่ในนั้น เหลือห้ากล่องแต่ว่าไม่ไปทางบ้านเลย ทำบุญเนี้ยดีกว่าใส่บาตร ไม่หรอกถ้าเราไป วันไหนเดี๋ยวเรานั่นเราค่อยไปทางนู้นทางเดียวเลย วันไหนเราค่อยไป
มุ่นฝั่งนู้นเลยนี่เหรอ
ไหน
ฝั่ง
แบบนี้ก็เยอะแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกไล่เดี๋ยวให้คุณกด
หน้ากล่อง
กำลังพาเราเลยนะก็ได้ ไล่ไปทางนั้น
รถพวกนี้มันต้องขี่แรงๆนะมันหนัก ต้องเบิ้ล อ้าเรารักค่ะ บ้า อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
เคยมาอย่างเงี้ย แต่เรารอบเนี่ย
เออ เออ เออเออโอ้ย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 อยู่ข้างล่างนั่นแหละไม่ต้องขึ้นมา ชีไร อืม โอ้จ้าจ้าจ้า รู้แล้วจ้ารู้แล้วจ้าอืม อืม